มาถึงข้อที่ 18 นะครับ ในเรื่องของ แนวทางในการทำให้ตัว Active Directory ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ข้อที่ 18 เขาบอกว่า ให้ monitor DNS log for security threat นะครับ ก็คือภัยคุกคามทางด้าน DNS เพราะนั้นถ้าเราเปิด log DNS เอาไว้เนี่ยเราก็จะรู้ นะครับ เรามาดูตัว คำอธิบายเขาครับว่าในเพจนี้เขาแนะนำอย่างนี้นะครับว่า connection เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย connection หรือการต่อ การ <coughs> connection ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มต้นจากตัว DNS query อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ หมายความว่ากรณีนี้คือ connection ที่ออกไป โซในเรื่องของ DNS หรือ domain name นะครับ ในกรณีที่พนักงานของเราเนี่ยใช้ตัวพวก Google ดู YouTube ดู Facebook เนี่ยมันก็ ถ้า เราอยู่ในสายไอทีเราจะทราบอยู่แล้วว่า ไอชื่อเหล่านี้เนี่ยตัวคอมพิวเตอร์จะไม่สามารถ รู้จักเพราะนั้นมันต้องอาศัย DNS นะครับเขาบอกว่า เครื่องทุกเครื่องที่ join domain เนี่ยนะครับ จะต้องถูก set up ให้ใช้ local Windows DNS Server อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ เมื่อท่านติดตั้งโปรโมตตัวโดเมนขึ้นมาเนี่ย ตัว Client เนี่ย จะมีการชี้ DNS มาที่เครื่องที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น DNS server ภายในนะครับ เพื่อในการ solve name นั่นเองนะครับเขาบอกว่าด้วยวิธีการ set up ที่เป็นแบบชี้ที่เป็น internal เนี่ยนะครับหรือ local DNS server เนี่ย เราก็สามารถเก็บ log ที่เป็นทั้ง ทุกๆที่เป็นเรื่องของการ connection ที่เป็น internal แล้วก็ external DNS lookup นะครับ เพราะว่าตัว DNS เนี่ย พฤติกรรมของมันก็คือ ในกรณีที่ เครื่อง client ทั้งหมดในบริษัทเนี่ยหรือในองค์กรชี้ DNS ไปที่ตัว local DNS ของเรา local DNS ของเราก็จะทำการ query นะครับ แล้วก็ไปดูในฐาน database ของตัวเองว่ามีชื่อ ที่เขาโซมาหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เจอเนี่ยมันก็จะ forward ไปถามตัว DNS ข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว DNS local ก็จะเป็นตัวกลางตามคำพูดของเขาตรงนี้นะครับ ก็บอกเมื่อ client device นะครับ ทำการ connection นะครับ เมื่อ client device นะครับ ก็คือตัวคอมพิวเตอร์ ที่เป็น client นั่นแหละ นะ make connection นะครับ อาจจะนะครับไปที่ miscellaneous site นะครับ ก็คือไปที่ตัวโดเมนที่เป็นเว็บไซต์ที่ไม่ประสงค์ดีอย่างนั้นแล้วกันนะครับ มันก็จะเก็บ log เอาไว้นะครับใน DNS log นะครับ หลังจากนั้นทำอะไรล่ะ ถ้ามี log เขาบอกว่าเจ้าตัวโดเมนที่เป็นไม่ประสงค์ดีเนี่ยนะครับ ก็จะมีพฤติกรรม random character นะครับ random character ก็คือเป็นตัวเลขเป็นตัวอักษรที่เป็นโดเมนที่ไม่ค่อยมีความหมายมากนักนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็จะมาดูเขาบอกว่าวิธีการนะครับ ก่อนในกรณีนี้เนี่ยถ้าคุณจะใช้ความสามารถของ DNS นะครับในการเก็บ log เขาบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย คุณต้องไปเปิดนะฮะต้องไปเปิดตัว debug log นะครับบน Windows Server เพื่อเก็บ debug เอาไว้ว่าตกลงตัว log ของ DNS เนี่ยมีการวิ่งเข้าวิ่งออกอะไรบ้างนะครับ ถามว่าแล้วตัว Event Viewer ไม่เก็บเหรอ Event Viewer จะเก็บตัวเฉพาะ log ที่เป็นพฤติกรรมของ DNS Service นะครับ ไม่ใช่ log ที่เป็น DNS ที่ source name ออกไปข้างนอก หรือเช่นของการเรื่องของการไอไป domain name ในที่เป็นโดเมนทั่ว ๆ ไปนะครับนั้นตัว Event Viewer จะเก็บแค่ตรงเรื่องของประเภทว่า Service DNS มีปัญหาอะไรไหม หรือมี Error อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะแยกกันแต่ log ตรงนี้จะเป็น log เก็บ debug ก็คืออย่างที่ผมบอกครับ มันเป็นการ query เป็นการเก็บว่าตัวเครื่อง client เนี่ยในบริษัททั้งหมดเนี่ยที่เข้ามาใช้ DNS server ตัวเนี้ยจะมีใครเข้าออกตัวไหนอย่างไร และมีพวกบางทีตัวเขาเรียกว่าโดเมนที่เป็น miscellaneous คือผู้ไม่หวังดีบางทีมันก็แอบแฝงอยู่ในตัวเว็บไซต์ที่เขาจะไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วิธีการนะครับเขาก็บอกว่าไปที่ DNS แล้วก็เข้าไปที่ property ผมอ่านรวบเลยเนาะแล้วไปเปิด debugging log นะครับ แล้วก็ตั้งไว้มันถึงจะเก็บ log นะเดี๋ยวผมไปทำ demo ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ ถ้ากรณีจะไปที่ Windows Server ที่เขาบอกในที่นี้ผมก็คือเป็นโดเมนของผมเป็น domain controller ITIKZ และตัวนี้ผมติดตั้ง DNS Server ไว้ด้วยนะครับ เป็นทำหน้าที่พูดง่ายว่า Windows Server ตัวนี้ทำหน้าที่ตอนนี้อยู่มีอยู่เป็น AD 1 หน้าที่ DHCP เป็นหน้าที่ที่ 2 DNS เป็นหน้าที่ที่ 3 File and Storage Service เป็นหน้าที่ที่ 4 แสดงว่า Windows Server ของผมตัวเนี้ยเฉพาะเครื่องนี้ทำหน้าที่อยู่ 4 อย่างนะครับนั้นตอนนี้ถ้า DNS อยู่ที่นี่ก็แสดงว่าใน Tools นะฮะในเมนู Tools ก็ต้องมีตัวคอนโซลของ DNS เพื่อการบริหารจัดการตัว DNS Management นะครับ ก็เข้าไปที่ DNS นะฮะก็วิธีการจะเปิด debug กันนะครับ ก็ไปคลิกขวาที่ชื่อของตัว DNS ก็คือชื่อเครื่อง server นั่นแหละ เข้าไปที่ property นะครับ ตามคำแนะนำเขา แล้วก็ไปแท็บตัวเนี้ยที่ชื่อว่า debug logging by default debug logging จะไม่ถูกเปิดไว้นะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้มุ่งหวังว่า ค่าปกติ ที่จะต้องเปิดเป็นแบบปกติให้สำหรับ System Admin ดูนั้น System Admin คนใดที่ต้องการ เขาเรียกว่า Monitor Logging ของ DNS ก็ต้องมาเปิดเองนะครับ ก็ต้องมาคลิกตรง Log Packet เนี่ย Debugging ขึ้น มันก็จะมีเครื่อง default มันจะมี Packet Default มี Direct มี Outgoing มี Incoming เก็บไว้นะครับ UDP กับ TCP เก็บไว้อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ ตัว Transport Protocol นี่เป็น layer ที่เท่าไหร่วะ layer ที่session layer ที่อะไร layer session จำ OSI 7 layer ไม่นะตัว TCP UDP นะครับ เป็นโปรโตคอลน่าจะเป็น โปรโตคอล session หรือ presentation วะขอโทษที ถ้าสอบก็ตกอีกแล้วนะครับเนี่ยอ่ะอยู่ประมาณนั้นก็คือประมาณว่าตัว DNS เนี่ยจะใช้โปรโตคอลจริงๆ ใช้ UDP นะครับ แต่ว่าให้ติ๊กไว้ทั้งสองอย่างก็เก็บไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่า default ที่เก็บตามนี้เราคงไม่อธิบาย ค่าทั้งหมดของตัว DNS debugging นะครับ เราไม่ใช่คอร์ DNS เพราะฉะนั้นเราก็เอาแค่ค่า default พอค่า default เสร็จปุ๊บเนี่ยผมสั่งให้ไปเก็บไว้ที่ drive C ชื่อว่า DNS log.text นะครับ by default เนี่ยมันตั้งไว้ว่า ตัวไซส์ที่มันจะเก็บอันนี้ก็ประมาณ 500 เมกนะครับ 500 เมก ถ้าเกิดเรา enable แล้วเนี่ย เพราะนั้นมันจะเก็บไว้ตัวค่าที่เป็น logging ของ DNS ว่า ใครไปโดเมนไหนโดเมนไหนเข้ามาออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บไว้ไม่ได้ตรงนี้เรากด apply ครับ แล้วก็กดโอเค โอเค เสร็จปั๊บ ก็มันก็จะสร้างไฟล์ตัวที่เป็น DNS log ขึ้นมา ที่อยู่ที่ drive C ที่ผมเก็บไว้ เพราะฉะนั้นถ้าผมไปที่ drive C นะครับ ไปที่ drive C นะครับ ก่อนที่จะไป drive C เราก็อาจจะ test โดยการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็ ท่องไป สักเว็บหนึ่งในนี้นะครับ ก็ท่องไปท่องเว็บ ไปเว็บ สมมุติว่า <coughs> ไปเว็บอะไรดีล่ะนะครับ YouTube กันนะ youtube.com เงี้ยนะครับ นะฮะ youtube.com นะก็ไปได้นะครับ เมื่อไป youtube.com เสร็จแล้วนะครับ ก็ <coughs> ลองไปที่หนึ่งไป google.com ไป Google แล้วกัน google.co.th ก็ได้นะ enter ดู นะครับ เพื่อให้เกิดการ query ตัวมันเองเนี่ยก็จะชี้ ชี้ไปที่ตัว DNS server ก็คือตัวมันเองนั่นแหละนะครับ แล้วก็บอกว่าเอ้ย ฉันต้องการไปแล้วเจ้าตัวนี้ก็จะส่งไปให้ DNS ถ้า DNS ตัวมันเองไม่รู้จัก มันก็จะส่ง forward ไปตัว DNS server ข้างนอกนะที่ว่าใครมี map ตัวชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนั้นไอ้เรื่องของ DNS เนี่ยเบื้องต้นก็คาดว่าโดย overview พวกเราเข้าใจอยู่แล้วก็คือ map จากชื่อเป็น IP นะครับ นะแต่ว่ามันจะทำงานเองโดยอัตโนมัติไม่ได้ มันก็ต้องอาศัย DNS server ส่งต่อกันไปเป็นชุดต่อชุดนะ แมวกัดกันนี่ นะครับ บ้านผมไม่ได้เลี้ยงแมวแต่แมวข้างๆบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เมื่อเราฟังเสร็จปุ๊บก็เข้าไปดูที่ไดซีนะครับ ไปดูที่ไดซีไปดูไดซี ก็จะเกิดไฟล์ DNS log นะครับ ตัวนี้ที่เรา ผมเก็บไว้เป็น .text เราจะสามารถแปลงเป็น .csv อะไรก็ได้เพื่อเอาไปทำ report ต่อนะครับ เพราะนั้น ในการ demo นี้เขาเก็บเป็น .text ง่ายๆ แล้วก็พอ double click เข้าไปดูนะครับ มันก็จะมีตัว information ในเรื่องของตัว DNS เนี่ยนะฮะวิ่งไปส่งโปรโตคอลนะครับณเวลานี้ส่งโปรโตคอล UDP ไป ตัวนี้ก็คือเป็นตัว DNS server นะครับ ก็ Q Q ก็คือ query อะไรเงี้ย มันก็จะมีโค้ดบอกนะครับ ก็ถ้า การอ่านตัวนะครับเห็นไหมก็อันดับแรกเลยเนี่ยที่เราเปิดเนี่ยมันจะ go microsoft.com ก็คือไปที่คือเว็บ by default อ่ะมันเป็นเว็บเป็น Internet Explorer ของ Microsoft นะครับ มันก็จะต้องไปวิ่งไปที่ Microsoft ก่อนอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะมี detail เยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าเราเปิด debug logging ไว้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นตัว เขาเรียกว่าตัวโดเมนต่างๆ ที่มันวิ่งไปนะครับ มันก็จะมีเยอะแยะนะครับตะแปะขายขวดเลยนะฮะ นะครับ ก็ผมกำลังหาดูว่าไอ้ Google กับ YouTube ที่เราไปตะกี้มันอยู่ที่ไหน มันจะมีหรือไม่ มา มันจะมีไหมแป๊บนึงนี่ฮะเนี่ยไป Google Service และอะไรตรงนี้เห็นไหมครับ นะฮะ <coughs> คือ เอาเป็นว่าเป็นภาพรวมๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสมมุติใครเป็น System Admin ที่ เขาเรียกว่า ต้องนั่งดูตัว DNS log ด้วยเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปศึกษาวิธีการดู log ของมันนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะเพราะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่นะครับ ตอนที่18นะครับนะฮะเราคุยกันเรื่องอะไรครับ หัวข้อใหญ่อย่าลืมนะ เรื่อง best practice ในเรื่องของการ secure Active Directory ข้อ 18 ก็คือต้องคอย monitor DNS log ด้วย มัน AD มันก็จะ secure ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ มาถึงตอนที่ 18 แล้วทั้งหมดมันมี 25 เรื่อง เดี๋ยวก็ ใกล้จะจบ ทีนี้ก่อนที่จะจบวันที่ตอนที่ 18 ก่อนจะลืมขอฝากไว้นะครับ การที่เราเป็น System Admin เนี่ย ถ้าเราดูง่ายๆ แค่ตัว Best Practice ของ AD Security เนี่ย ถ้าเราหยิบแค่บางส่วนไปทำเนี่ย แสดงว่าเราก็มีเนื้องานเกิดขึ้น เยอะแยะแล้วนะครับเราต้องคอยมอนิเตอร์เราต้องทำทุกอย่างตามหลัก Best Practice นะถ้าเราทำหมดทุกข้อเนี่ยก็ถือว่าโอ้โห ก็ ตอนวันหนึ่งก็มีอะไรทำเยอะเลยนะต้องคอยมานั่งมอนิเตอร์ต้องคอยมานั่งวิเคราะห์ ต้องคอยมานั่ง investigate หรือสืบสวนสอบสวนว่าตกลง ทำไมตัวนี้มันแปลกปลอมว่า มันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะนั้นนะผมขอฝากไว้ว่าการเป็น System Admin นะครับไม่ได้มีงานน้อยๆ เลยทีเดียว นะครับ มันขึ้นอยู่กับเราครับ เราจะทำไม่ทำเพราะว่า ถ้าคนที่เขาไม่ได้สั่งเรามา หรือเขาไม่รู้เขา ก็ไม่ได้ทำแต่ถ้าเราเป็นแอดมินที่ระดับมืออาชีพนิดนึงนะครับ เราก็จะมีหลักการในการทำงานแต่ละงาน แล้วมันสามารถทำเป็น report ได้ว่าเนื้องานของเรา task งานของเราในแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง เราไม่ใช่มานั่งอยู่เฉยๆ คอย support คอยให้ user มามีปัญหาแล้วตามเราไปด่าไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ที่พูดตรงนี้อยากให้ทุกพวกเราให้พวกเราเขาเรียกว่าอะไรมีทำงานอยู่บนหลักการ แล้วก็ งาน support เนี่ยมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับ แต่งานที่เป็นด้านที่เป็นมาตรฐานหรือเป็น best practice เนี่ย ที่ทั้งโลกยอมรับเนี่ยเราก็สมควรหยิบไปใช้นะครับ เพื่อให้เกิด ความเขาเรียกว่า ความชิน หรือให้เกิดเป็นนิสัยในการทำงานในส่วนของเอา apply เรื่องของหลักการเข้ามาใช้นั่นเองนะครับ ก็ด้วยความหวังดีจริงๆจากมาโอแมนฉะนั้นคลิปตอนที่ 18 ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในตอนที่ 19 19 เป็นเรื่องอะไรนะครับ 19 เรื่องอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ19 เรื่อง use latest ADFS and Azure Security Feature โอ้พอ 19 นี้ คิดว่า ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ อาจจะข้ามไปเลย เพราะว่า มันเป็นระบบ Enterprise มาก ๆ นะครับ ถ้าใช้ ADFS กับ Azure Security เนี่ย ซึ่งเราไม่รู้จะเอา ตรงไหนมา demo ให้ดู แต่เดี๋ยวดูก่อนครับ อาจจะเป็นแค่หลักการก็ได้งั้นก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ